อย่างที่ปรางบอกจริงๆทุกวันนี้มันเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะแบบ happy ในทุกๆวันดีกว่า โดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไร ถ้าถามหนูอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีคนมาอยาก support เราอะเนาะเหมือนอยากให้กำลังใจกันและกันนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะจีบใช่ไหมคะ
อ่า
เอ อแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักหมายถึงว่าแบบช่วยเหลืออะไรเราเยอะ
ตอนนี้ตอนนี้เรือแล่นแรงไหมคะ
ติดเทอร์โบค่ะ หนูเปิดใจมานานแล้ว ก็คนส่งเขาไม่ประสงค์ออกนาม ก็ไม่ต้องถามเยอะหรอก
ต้นไม้
หนูเขินอะไรเล่าหนูไม่ได้เขิน
แล้วความรักของเราล่ะ
ซื้อซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ความรักของเราซื้อได้ที่ไหนนะ
ซื้อได้ที่ไหนนะ
ซื้อที่มีขายเอ่อ
มีใครมาวางหัวใจอะไรไว้ยังคะ
ที่จริงก็ยังโสดเหมือนเดิมค่ะ
แต่เมื่อวานเขาพูดไปแล้วนะ
เมื่อวานแบบว่าคุณ
เขาพร้อม
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาพร้อมที่
เขาเปิดใจแล้วเขาพร้อม
สสนิทกัน
จะเปิดใจ
เดินหน้าเรื่องความรักแล้ว
มากขึ้นสนิทกันมากขึ้น
แล้ว
ค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะจีบใช่ไหมคะ
อ่า
เออ
อ่า
จีบแบบไม่จีบหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไง
ไม่รู้ค่ะ จริงๆ ถ้าถามความรู้สึกปางอะปางรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอะไรอะเป็นเป็นมิตรภาพที่น่ารักอะค่ะ คือเขาก็อยากจะมาแสดงความยินดีอยาก support เราอยากให้กำลังใจ ซึ่งถ้าถามหนูอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีคนมาอยาก support เราอะเนาะเหมือนอยากให้กำลังใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แบบยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ได้โฟกัสดีกว่า แต่ว่ามีโอกาสได้พูดคุยเรื่อยๆ มีโอกาสได้เจอจริง ๆ มันเป็นเพราะข่าวจิ้นด้วยนะคะ <laughs> พอพอได้จิ้นเนี่ยมันก็ได้คุยกันใช่ไหมคะพอคุยกันแล้วก็มีผลงานอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วมันก็เลยได้มีโอกาสเจอกันขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
แล้วเขาก็เป็นคนน่ารักหมายถึงว่าแบบช่วยเหลืออะไรเราเยอะ
เนี่ยเขาใช้คำว่าสนิทกันมากขึ้นอย่างนั้นอย่างนั้นไหมคะ
ก็จริงๆก็ประมาณจะบอกอย่างนั้นก็ได้หมายถึงว่าด้วยระยะเวลาด้วยที่รู้จักกันตั้งแต่ถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมคะมันก็มันก็พัฒนาเรื่อยๆตามกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แฟนคลับแรงแรงเชียร์ของแฟนคลับมีผลไหมครับปาง
แฟนคลับแรงมากจริงๆค่ะ
เห็นเห็น
<laughs> พายเรือแรงมากจริงๆค่ะ
เห็นใช่ไหมว่าเขาพายเรือกันหนักมาก
ใช่แต่จริงๆปางก็พูดเสมอว่าปางไม่ได้ติดอะไรหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีที่แบบทุกคนมีความสุขที่ได้เห็น moment ของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบความจริงเป็นยังไงความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงจริงๆก็เป็นคล้ายๆที่โอบตอบไปเมื่อวานค่ะก็เป็นพี่น้องที่สนิทกัน
ตอนนี้ตอนนี้เรือแล่นแรงไหมคะ
คน
ติดเทอร์โบค่ะ
แล้วเราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
เราจะ เราจะไปกับเขาไหมเรือลำนี้อ่ะ
เราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
ก็ ก็ต้องใช้เวลาค่ะ ให้มันให้มันเป็นธรรมชาติสิคะ
เออ เรือนี้เขาเป็นคนขับเองหรือเปล่า
เออ
ไปถามเขาสิ
<laughs>
ถามเขาแล้วเขาเขิน
จริงๆแล้วเปิด
แต่เขาเขิน
เออ
หล่อเมื่อวานเขินหนักไหมคะเขินเหงื่อแตกเนาะ
เออเขาเขินเขาเขินหนักมาก
ใช่
แล้วแล้วปางเปิดใจให้เขาไหมคะ
หนูเปิดใจมานานแล้วหมายถึงว่าแบบเปิดใจมาตั้งนานแล้วค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อย่างที่บอกชอบชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติค่ะหนูหนูไม่ชอบให้ใครมากดดันอะไรหนูอะไรอย่าง
อืม
แสดงว่าโอกาสก็ยังมีสิอย่างนี้ปาง
เงี้ย ก็เปิดปกติก็โสดไงค่ะ
อ่าเขา number one หรือเปล่าคะ
อืม
ว้า
number one อะไรไม่ม
first choice กันเมื่อวานผ่านเขายก
ี
first choice
เมื่อวานก็ถามคำถามนี้นะคะ
เออ
ไม่ดูหรอติดตามหรอ
แสดงว่าดู แสดงว่าดู
ทำกันบ้านหรอ
เออ
เช็ค เช็คกันบ้านสด
ทำกันบ้านหรอ
โปแล้ว
ก็อยากรู้ไงว่าเขาจะตอบว่าอะไร
เออ
อ่ะจริงๆเราคุยกันเรื่องที่แบบว่าเรื่องจิ้นเรื่องอะไรกันมาคุยกันบ้างไหม
เออ คือจริงๆ เริ่มแรกอะคุยกันเรื่องจีนแต่พอหลังๆอะเขาอะให้คำปรึกษาบางเยอะมากเลยนะคะเรื่องแบบ
อืม
เรื่องการเป็นศิลปินให้คำปรึกษาเรื่องแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยอืมคือเขาเก่งกว่าเราอะอืม
เออเออเออก็เลยได้ว่าเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานของเพจ
เออเขาก็แบบอยากให้กำลังใจแหละไม่มีอะไร
และอีกอันหนึ่งคือลูกโป่งปริศนาที่เขาให้มาถาม
เออ
เอ
ๆว้าว
เออลูกโป่งปริศนา
อ
มันเป็นยังไง
ก็คนส่งเขาไม่ประสงค์ออกนามก็ไม่ต้องถามเยอะหรอก
เออ
ต้นไม้อีกอ่ะ
ต้นมาเออ
เอาต้นไม้เขาก็ก็ให้ให้จริงๆให้แบบแสดงความยินดีเขามาให้เราก็เลยให้คืนไง
อืม
ต้นที่เขาให้งอกงามดีไหมคะ
ก็สวยดีค่ะ
ดูแลต้นไม้เขาดีหรือเปล่า
happy ดีค่ะ
ตั้งชื่อไหมตั้งชื่อไหม
ไม่มีชื่อ
เออ
แต่สวยค่ะ ดูแลดีเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วค่ะ
แล้วทำไมเราต้องบิดขนาดนี้เออ
เออเวลาเราพูดถึงเขาแอบเขินดูเขิน
หนูเขินอะไรเล่าหนูไม่ได้เขิน
เออ คืน
จริงๆแล้วปางรอให้เขามาขออนุญาตจีบอะไรอย่างงี้ป่ะคะแบบเป็นทางการ
อืม
ไม่ไม่อย่าพูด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 
กลัวเหรอ
ไม่ก็ชอบคนจีบแบบไม่จีบไง
แล้วก็ธรรมชาติไหมนะ
เออ
ก็มาแบบธรรมชาติ
เขาธรรมชาติไหมล่ะเมื่อวาน
ไม่เรารู้สึกว่าเขาจีบไหม
แสดงว่าเขามาถูกทางเลยใช่ไหมคะปาง
ไม่เขาเป็นธรรมชาติเขาอย่างที่บอกค่ะ
อืม
เป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริง ๆ ค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยไม่รู้จะตอบอะไร
อืม
เพราะมันเป็นเป็นตามที่เขาบอกจริงๆค่ะ เป็นพี่น้องที่สนิทกันแบบให้กำลังใจช่วย
อืม
แต่
เหลือกัน
มันทำเขาชื่นใจไงมันมีเมม
ใช่ หนูก็ดีใจเวลาที่คนแบบ happy เวลาเห็น moment อะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีเป็นเรื่องน่ารัก ถ้ามันไม่ดราม่าอะไรหนูก็ดีดีใจหมดละค่ะ
อืม อย่างมึงอย่าง
ไม่บอก
เออ
ที่ดูแล้ว
<laughs> อะไรเหรอ
<laughs>
โหอย่าไปแบบ อย่าไปตั้งใจตอบอะไรเลยดีกว่าค่ะ
อืม
จริง ๆ อย่างที่บางบอกจริงๆ ทุกวันนี้มันเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆ แล้วก็อยากจะแบบ happy ในทุกๆวันดีกว่า โดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรบางโตแล้วด้วยค่ะ
อืม อืม
ปางจ๋าขอไอ้นี่นิดนึงประเด็นร้องเพลงดราม่าล่าสุดเออเรื่องดราม่าร้องเพลงขออนุญาตนะลูก
ได้เลยค่ะ เลดี้ปางโดนดราม่ายังไม่หยุด
ได้ได้ติดตาม
อ่า
เลยค่ะ
ได้ติดตามไหมคะปางคอมเมนต์อะไรพวกนี้
ได้ได้ได้เห็นข่าวไหม
ติดตามอยู่แล้วค่ะ จริงๆมันเป็นในส่วนของการทำงานด้วยว่าจริงๆทางทีมทางค่ายอะไรอย่างเงี้ยรับรู้หมด แต่ว่าทุกคนก็เข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะว่าการดราม่ามันมีเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่หนูไม่อยากให้เกิดขึ้นคือหนูไม่ชอบให้คนทะเลาะกัน
อืม
ไม่ว่าใครจะติชมหนูหรือให้กำลังใจหนูอ่ะหนูน้อมรับไว้เสมออยู่แล้วเหมือนที่ผ่านมาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครหรือการเป็นศิลปินก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเห็นคนต้องมานั่งทะเลาะกันอ่ะหมายถึงว่านั่นเขาเครียดกับสิ่งที่เราทำแล้วอ่ะจริงๆหนูร้องเพลงเพราะหนูอยากให้คนนี้มีความสุขอะค่ะ
อืม
ก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็เลยพยายามแบบคิดว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็คงจะดีขึ้นเอง แล้วก็
อืม
ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปค่ะ หนูผ่านดราม่ามาเยอะมากแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง แต่ที่สำคัญคือหนูอยากบอกให้ทุกคนแบบ ให้มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ คนที่อยากให้กำลังใจหนูแล้วมีความสุขหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนคนที่ให้ข้อติชมหนูหนูก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วหนูก็จะมีความสุขกับการ ได้ทำใช่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆ แล้วก็มันมีคนอีกหลายคนมากเลยค่ะ ที่อยู่เบื้องหลังหนูอะกว่าหนูจะมาเป็นวันเนี้ยมันไม่ง่าย แล้วก็หนูก็เลยอยากจะให้กำลังใจเขาด้วยที่เขายังแบบไม่ give up กับเรา แล้วก็ยังสนับสนุนเราอยู่ เพราะฉะนั้นหนูก็จะขอมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำต่อไปค่ะ
ทำทำให้เราเสีย self บ้างไหมคะเวลามีคนมาวิจารณ์เราแรงๆแบบเนี้ยค่ะลูก
โอ้ เอาจริงๆนะคะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ ไม่ไม่ได้ชินชากับมัน แต่ว่า ก็เรียนรู้ที่จะรับมือกับมันมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องมานั่งเครียดกับเรื่องพวกนี้แล้วสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเราไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่หนูมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอะ
แต่ดับไฟโดยที่ปางไม่ดับไม่มอดใช่ไหม ไม่
เออ
หลายคนกังวลว่าเราจะหยุดจริงๆเรื่องร้องเพลงไหมเนาะ
ไม่ค่ะซิงเกิลใหม่กำลังจะออกวันที่หกนี้แล้วนะคะ
เออ
บอกเขาไปค่ะ
ซิงเกิลใหม่จะออกวันที่หกนี้แล้วนะคะ ส่วนเพลงใหม่ก็อย่างที่บอกค่ะ นิทานเล่มนี้ไม่เศร้าอีกแล้วค่ะ
เรื่องจริงหรือชีวิตจริง
ที่จริงตั้งใจเขียนเพลงนี้ให้เข้ากับชีวิตในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อืม
โอ้
ฝากรอติดตามนะคะ
มี
โอเค
ปางคะมีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าอยากไปพัฒนาตัวเองบ้างที่เขาวิจารณ์มา
โอ้โห จริงๆ ทุกๆอันที่ได้รับมาเนี่ยนะคะ อาจจะไม่มีโอกาสได้อ่านหมด แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็จะพยายามอย่างที่สุด คือคงไม่มีเฉพาะเจาะจงอันไหนหรอกค่ะ แต่ว่าก็อยากจะทำให้ทุกคน ประทับใจในตัวเรามากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แต่ว่าสุดท้ายอยากจะบอกว่าเต็มที่ทุกๆงานอยู่แล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ